เมื่อสายัน จาระจาระจาระจา จาระจับจาระจา จาระจับจาระจา ชื่อ ชื่อ จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพันทำไรไกลกันจนตะวันตกดิน จากร้าน ชื่อชื่อ
ครูไมค์เรียก
ฮะ
ครูไมค์เรียก
ไม่รู้
เอา
จากปากช่อง มาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน ทำไรไกล กันจนตะวัน ตกดินกลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้น ดินฟ้า จากน้องสามปีอยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตาวิหกกลับนก ดังพี่ย้อนกลับมาโทน้องแก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจพี่ลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืนจะอุ้ย รอยรัก ที่พี่สลักฝังรักให้สามชื่นเจ้าแปลไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม จากใบไปหา เงินตราชวดชม วิมานพี่ลมลืมสัญญาเมื่อสา ยัน ราชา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  ชาราชาชาราชา ชาราชาชาราชา เสร็จยังอ่ะ มันไม่ไหวแล้วนะ
อยู่เรากินก่อนเลยก็ได้มั้ง
อืม
เดี๋ยวมีหมอมาอีก
ใช่ เพราะว่าเราเห็นแล้วเราแบบ แบบว่าเห็นยัง
เอ็น่าเหรอ หูฉลาม ว้าว
โอ้โห ผมบอกคุณแล้วว่าครัวเจ๊งอเขาไม่ธรรมดาครับ
อ่าน่ากินมากครับ
มาแล้ว โอเค
อ่ะ
เราจะไม่เราจะไม่ตื่นตกใจอะไรมากกว่านี้
แกะแกะ
เราจะกินอย่าง
ผู้ดี
yeah พี่บุญน้อย
โอเคครับเมนูอาหารวันนี้คือ
หลงคอย ทั้งคืนราชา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 
ขอบคุณครัวใจงอมากนะครับ มีทอดมันกุ้งปลากระพงผัดเจ้าสัวผัดผักคะน้าน้ำมันหอย เขียวหวานทะเลผัดแห้ง
สุดๆราชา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 
ซุปหูฉลาม ข้าวสวยแล้วก็ตบท้ายด้วยขนม
ชาราชาชาชา
พุทราจีนทอด
เฮ้ยกินดิ กินเหล้าไม่รอแล้วช้า
ไม่รอแล้วหิวแล้ว
แต่งหน้าอยู่
ยำสวยอยู่
เฮ้ย
อุ้ยเยอะไปอ่ะ
แม่นี้คือเจ็บ
เขาก็มีธุระของเขาบ้าง
ไม่ใช่ก็เมื่อวานเขาเห็นว่าเป็ดร้องไห้
ก็ใช่สิเขาก็ถึงอยากให้พักผ่อน
อืม
นี่น่ากินมาก
ไปไปไป
เขียวหวาน
นี่คือพุทราจีนทอดปะ
อยากกินมะเขือนี้ตั้งนานแล้วมะเขือยาวเนี่ย
ใช่ไหมนี่คือของหวาน
นี่อะไรอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ไม่ของหวานปะ ไม่ใช่ มันเป็นความดันต่ำอะ
จริงเหรอ
เหรอ
อุ้ย
พักผ่อนไม่เพียงพอ
หน้ามืดใช่ไหม
แบบเหนื่อยง่ายช่วงนี้ นอนน้อย
อุ้ย
น่ากินมากเลยอ่ะ
ต้องบิวแล้วไม่ไหวแล้ว แต่ดีขึ้นแล้วนะ
บิว แฮ่ๆอ้าว
ไม่ทำมันอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอ่ะ
วางยาดิ
อ้าว
เครื่องเครื่อง
เครื่องดิ
มีการดูดเสียงเล็กๆ
อย่าให้มันกระเด็นมาตรงนี้นะ
หมูแกงเขียวหวานผัดแห้งน่ากินมาก
อุ้ย
มีกุ้งด้วย
ขนาดนี้เลยเหรอ
เออมาแบบเป็นชิ้นเลยไม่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 มีแบบว่าเป็นแบบเละๆนะครับขอบอก
ถูกต้องนะครับ เจงอนี่ของจริง
หัวเจ๊งอครับ
หัวใจงอครับ
ซุปหูฉลามแอน จริงๆไม่ขาดเขารู้
ตักดีๆเดี๋ยวขาด
เขาขาดเขาก็กินของเขาเองน่ะ ไม่เข้าท่าชอบพูดจาไม่เข้าท่า
เขาอุตส่าห์ทำมาไม่ขาด
ยุ่ง
หามฉลู
หูฉลาม
นี่ไม่อยากกินอันเนี้ยคืออะไรอะคะน้าอะไร
ซุปน่ากินมากเลยโห
วิแกงเขียวอะไรอะ
โอ้ ตาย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 
แกงเขียวหวานผัดแห้งครับน้อง
อันนี้อะไร
เขียวมันแห้งครับ
หาหมอได้ไหม จะได้
เลิฟเจงอ
น้ำหนักจะได้ไม่ขึ้น
หืม
คุณหมอมายังคะ พี่แม่คุณหมอมายัง พี่แม่คุณหมอมายังคะ
ยังครับ
ยังครับ
ไม่มีใครตอบสักคน
พี่แม็กกำลัง
โฟกัสอยู่ครับ
ตะลึงโฟกัสอยู่กับ หูน้อยๆ
โทษทีนะครับน้อง
ฮะที่ อือฮึอือฮึอือฮึ
โควต้านี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ได้คนละกี่หู
กินไปก่อน
กินไปก่อน
แปด
พูดมาเลย
กินไปก่อน
หู
ดีกว่า
แปดหู
อืม
พูดมาเลยดีกว่าได้คนละกี่หู
เดี๋ยวคนมาทีหลังจะได้รู้ว่าโควต้ามีเท่าไหร่
อืม อาบน้ำเช้าช่วยไม่ได้นะครับ
พวกเราไปเรียกคุณเลยนะครับ
อุ้ย เขาอยากกินแกงเขียวหวานอะ
นี่ไง มา
ผัดแห้งเหรอ
เออ
สุดยอดอะ ไม่เคยกินเลย
เฮ้ยเอา สุดยอดได้ไง
เอา
หมายถึงว่ามันแปลกแล้วมันน่ากินไงคะ
เอา
อ๋อ
เยอะไปไหมเนี่ยแอน เยอะไปนะบางที
มื้อนี้ไม่มีอั้น กินแบบไม่มีอั้น
เออมือนี้ก็ไม่อั้นเหมือนกันว่ะ ใส่เต็มเหมือนกัน เพราะว่ามันมาเต็ม
อืม
มันออกเยอะแล้วออฟ
นี่อะไรอ่ะมันไม่ออกเออนี่ออก
นั่งดิ
อันนี้คืออะไรอะคะ
ของหวานครับพุทราจีนทอด
อ๋อ <laughs> จะตักมารวมกับข้าวซะแล้ว เจ๊นั่งไหน
นั่งนี่ ครูคุณครูกลับกันไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออครูไมค์ครูลี่กลับแล้วเหรอครูไผ่ด้วย
ไม่รู้อ่ะ เร็วมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็กลับ
นี่ นี่กินกับ นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ป่ะคะ
ขอดมนะ อืมเป็นมัสตาร์ด
อือหือ
ฉุนใช่ไหม
อืม อ้าว
อืมเดี๋ยวนะครับ
โอ้ระวังลูก
นี่น้ำเป๊ปซี่ใครอ่ะ
นั่งแล้วนะครับ ปักหลักแล้ว
อุ้ย
อ๋อ สบายจริงๆเลย
นี่
ว้ายอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แอนเอ้ย
อ่ะ
เราขอโทษ
ไม่จะขอโทษทำไมเราของตัวเองเลอะ
เจ๊กินได้เปล่าวะ
เฮ้ยกินได้มา